Yeah,
อะไร
พี่กี้
อะไรกันวะ
Yeah, thank you so much. Happy birthday.
อ่ะไปเลย
อาไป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 
เอาไปไปไปสามสองหนึ่งมาอ่ะก็เป็นการเปิดตัวคู่กันอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าไป
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Pantene ค่ะ เป็นของ treatment Pantene Miracle Treatment นะคะ มีทั้งแบบหลอดที่ใช้ทุกวันใช่
อืม
แล้วก็แบบกระปุกที่ใช้ weekly เป็นแบบอาทิตย์ละหนึ่งถึงสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อผมที่นุ่มสลวยทุกวันเลย
เออ อันนี้ก็คือเคล็ดลับผมสวยของ LingOrm เลย
ใช่ค่ะ
หอมด้วยไหมเป็นส่วนที่ทำให้ผมเราหอมด้วยไหม
หอมด้วย
เอ
ด้วยนุ่มด้วย
อ
และย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะ เป็นผู้ใช้จริง
เออ
เออ
ดูแอบถ่ายได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
นี่เพราะว่าใช้จริงมานานแล้ว
ใช้จริงมานานแล้ว
เออแต่ว่าควงคู่กันกับพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันเนาะสองคนเนาะ
ค่ะ
ปีนี้ประมาณกี่พันตัวแล้วคะ
เต็มแต่หัวสามพัน
อืม
ประมาณ
เป็นอย่างนั้นไป
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนี่เขาด้วย
เอามือตัวอีก
คิดว่าฉันหนักแล้ว
หนักกว่า
นี่หนักกว่า
หนักกว่า
advance
มีตัวไหนที่ยังอยากได้ไหมคะ
เยอะมากเลย
ส่วนไหนของร่างกาย
ช่วงนี้ก็ผิวแห้งเลย
เออ
อ่า
ผิวแห้งผิวแห้งอีก
ผิวแห
ผิวแห้ง้คอก็แห้ง
ง
แล้วก็น้ำดื่ม
ด้วย
คอแห้งด้วย
ก็ไม่ค่อยมีน้ำดื่มใช่ไหมล่ะ
ค่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีก เออคอแห้ง
คอแห้งดื่มน้ำ อยากดื่มน้ำจัง
ไปเรื่อยแล้วนะ
ใช
เลยค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ย
่
ขาวนะคะ
เ
เออ
เออ
ออ
อ่า
สีปากสีปากอะไรจะต้องมีไหม
สีปากมีแล้วค่ะสี
เออมีแล้วอุ้ยเออก็คือยังเข้าได้อีกเรื่อย
อะไรอีก
แต่ผมต้องแพนทีนเท่านั้นเนาะ
ๆอ่ะฝากแพนทีนด้วยฝากแพนทีนนิดนึง
เออ
ค่ะยังไงก็เจ๊พูดนะคะ ค่ะก็
อ่ะเจ๊เชิญค่ะ
เดี๋ยวเจ๊
ฝาก Pantene นะคะ product ใหม่ของ Pantene Miracle Treatment ที่เขา add ตัวไข่มุกโกเมเข้าไปนะเพื่อให้ผมสวยหอมนุ่มลื่นก็
อืม
เออ
ใช้ได้ทั้งหลอดแล้วก็กระปุกเลยค่ะส่วนกระปุกเหมาะกับคนที่ทำสีผม
นี่ อ่ะ
ใครที่แบบ
ค่ะ
daily treatment ก็สามารถใช้ตัวหลอดได้ค่ะ
ถูกต้อง
แพนทีนขอบ
เออ
เออ
ฝาก
อ่ะน้องออมจ้ะ
เอาตัก
ค่ะก็ฝาก Pantene Miracle Treatment ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลองใช้มาแล้ว ได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยดีใจมากก็ใช้ดีจริงๆ
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากในส่วนของส่วนอื่นด้วยเพราะช่วงนี้คอแห้ง
เออ
อ่ะฝากฝากในส่วน
ผิวแห้ง
ถ้าผลิตภัณฑ์ใดจะเข้าเข้าก็ย่อมได้
เออ
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย พี่พีทถามอะว่าอยากได้รับอะไรเพิ่มบอกว่าเนี่ยอยากได้รับทิชชู่ทิชชู่เข้าเลย
เออ
เอ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
เออ
อ
แล้วพี่ได้อะไร
ไม่ได้
พี่ได้อะไร
<laughs>
ไม่ได้
ได้ถาม
พี่ได้ช่วยช่วยบิวอย่างเดียวอ๋อก็ดีใจด้วยที่น้องพรีเซนเตอร์
ได้ถาม
โอเค
เข้า
ขอบคุณจ้าเห็นว่าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
จ้า อ่ะมาที่เรื่องของราวของขวัญจากแฟนคลับบ้างการ support ล่าสุดที่เราไปออกสามแซ่บเนอะที่บอกว่าร้อยล้านเลย
มันจริงเหรอน้องหลี
รวมรวมเหรอหรือยังไงหรือแบบ
อ่ะพี่เล่นอย่าขำสิ
น้องหลีอย่าขำอย่างเดียวลูก
คือต้องบอกว่ายังไง จริงๆคือหลิงไม่รู้หลิงไม่ ไม่ได้มีคนตาม
เออ
เออ
แล้วเราเรารู้ยอดจากไหนทีมงานมาบอก
ก็คือเป็นมีมีคนที่ดูแลส่วนนั้นซึ่งก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า แกะยากมากเพราะว่าเป็น
ใช่เพราะว่ามันเป็นดอกไม้อะแล้วก็อาจจะแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีมงาน
เออเออ
แกะไม่ได
เราก็มีอยู่แค่นั้น
้
บางครั้งเราก็ต้องเกณฑ์คนจากโรงงานฟ้ามาช่วยแกะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์เฉย
อ่ะน้องออมคิดอย่างไร
หนูไม่รู้ว่าแหล่งข่าว มันมาจากไหนเหมือนกันอ่ะมันจะถึงไหมขอให้ถึงเถอะสาธุ กลับไปนับขอให้ถึงร้อยล้าน
โอ้
ๆเออ
เพราะว่า มันในบัญชีหนูก็ยังไม่มี
ยังไง
ไม่น่าไม่น่านะคะใช่แต่ว่าคิดอยู่ว่าก็คือมันมันแกะยากนิดนึงก็
เออ
เออ
อาจจะเก็บไว้เรียงกันอะไรไปเป็นแบบ
เออ
memory ของ
เออฮะเออ ด้วยไหมส่วนอื่น
มูลค่า
เขามีสิทธิ์
รวมไหม
อืม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์บางคนเขาอาจจะคาดเดาจากการที่แบบเห็นเป็นกองใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าใช่ค่ะ
อ่า
แต่ไง
คาดเดาว่าเวลาถ้าพอมันขึ้นแล้วอาจจะ
อ่า
โอ้
ค่าเงินเฟ้อได้ใด
ใช่อาจจะคาดเดาว่าถ้าเงินท็อปขึ้นเราจะได้ประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ เออ
ไปได้
เออ
แต่ยังไงก็แล้วแต่กลับบ้านไปขอให้นับได้ร้อยล้าน
แล้วเรา เออ เออ ขาดทีมงานไหมนะข่าวว่ากันเยอะเลย
ถามว่าพี่ช่วยนับได้
แต่แบบว่าอาจจะเป็นในส่วนของการหายบ้างสูญหายบ้างอะไร
ในในส่วนนี้ในส่วนนี้อาจจะยัง
มีสายแล้ว
เป็นมิตจี้มากๆ
ถูกต้อง
เออ
ในส่วนนี้อาจจะยัง
เออ ในเรื่องซีรีส์นะ
เออ อ่ะซีรีส์หน่อยซีรีส์หน่อย
ได้ข่าวว่า อี พี แรกลูกค้าก็เข้าช่ำ
อ่า
แปดสิบห้าตัว พี่แหม่มคนพี่มันพี่แหม่มพยักหน้า หนูนับให้แล้วพี่แหม่ม
ขอบพระคุณค่ะคุณลูกค้า
จริงป่ะเนี่ย
เออ
เห็นเขาว่ากันว่าอย่างนั้นก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามาในตรง
จริงไหม
ถูกต้อง
นี้ด้วยนะคะใช
เออ่ ถือว่าเยอะสุดๆนะสำหรับการแบบซีรีส์หนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยละครหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ย
อันนี้แหละ
อ๋อ
ไม่ทราบอ่ะ
อ๋อ
เขาว่ากันมาพี่ก็มาถาม
เขาว่ากันมาเขาว่ากันว่า
อืมเขาว่ากันว่า
กันมา
เออแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะดีใจมากเนาะที่แบบแฟนๆช่วยทำให้แบบซีรีส์ของเราถูกแชร์ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดีใจมากๆเลย
ถ้าถ้าถ้าเข้าเยอะขนาดนี้ก็ดีใจค่ะพี่ดิวจะได้ยิ้ม
เนาะ
ยิ้มอย่างมีความสุขจะได้หาย
คนผลิตจะได้แบบว่ามีกำลังใจ
มีกำลังใจ
กำลังใจ
อันนี้คือจะทำลายสถิติทุกเรื่องเลยไหมคะหรือว่ายังไง สถิติแบบว่าลูกค้าหลั่งไหลอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่า
อ่า ก็ต้องตรวจเช็คก่อน
ใช่แต่ว่าอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ดูหมายถึงว่าไม่ได้นั่งนับแล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาดูตอนแรกเพราะว่าตอนตอนนั้นซ้อมแต่ง
ใช่ไหม เออ เออแต่มีคนนั่งนับแล้วตอนนี้กำลังนับในใจอยู่
อืม
นั่งนับคิดเนี่ย
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์จริงเหรอ
มีสิทธิ์หรอเออ
มีสิทธิ์ถึง
มีสิ
สิทธิ์ค่ะเจ๊
มีสิทธิ์ถึงลูก
เออ
เพราะว่ามันเยอะมากเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่
ดีดีใจไหม
สาธุขอให้ครบแปดสิบแปดตัว
เออ เพิ่มด้วยเหรอ
จะได้ผลิตละครมาเยอะ
เออ
เออ
ๆมอบความสุขถึง
คุณผู้ชม
คุณผู้ชม
เออ
เออ
อะตอน meeting บ้างได้เสิร์ฟเสิร์ฟความหวานฉ่ำเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างที่ผ่านมางานนี้
ก็ดีนะคะเหมือนบอกว่าเราอย่างที่พี่หนิงบอกเลยว่าเหมือนเราได้คืนความสุขไปให้แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ
อืม
เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งอีกใช่ไหมเอ่อ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ
ว้าย ว้ายเป็นการแบบ fan meet
เป็น แฟน fan con
fan con เลย
ค่ะใช่ fan con ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เออและในส่วนนี้เราจะมีเกมโชว์อะไรพิเศษบ้างเห็นบอกว่าจะขน
กายกรรม
รถกายกรรมต้องมาหนึ่ง
กายกรรม
ในส่วนนี้อาจจะมีกายกรรม
สลิง
เออ
อ่า
โหนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิง
พ่นไฟ
มาหมดเลยเหรออะไรยาก
เนาะ
ใช่ออมทำเอง
ๆเอา
อีกแล้วนะ
แล้วแล้วพี่หลิงทำอะไร
แล้วพี่หลิงทำอะไร
เชียร์
อีกแล้วเนี่ยชอบเชียร์ชอบชมเนี่ย
นี่
คาดหวังแล้วนะแฟนๆคาดหวังแล้วนะ
คือน้องทำได้ทำดีได้ให้ทำไปเลยทำได้ทำไปเลย
ใช่
เออ
ทำได้ทำไปก่อน
อันนี้คือ
แล้วเราล่ะ
น้องออมทำได้น้องออมทำไปเลยพี่ห
น้อง
เออ
ลิงบอก
พี่หยิมยืนพี่หลิงยืนตบมืออย่างเดียว
แต่วันนี้ถือว่าเป็นแบบ fan con ที่แบบรวมแฟนคลับได้แบบจำนวนเยอะสุดเลยนะคะสำหรับ Impact
ไม่แน่ใจจำนวน
เยอะใช่แต่ว่าคือ
ใช่ค่ะ
น่าจะเยอะสุดเท่าที่เคยมาคือปกติเราจะประมาณสองพันต้นๆอันนี้น่าจะมากกว่าสามพันแล้ว
เออ อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะเป็นแฟนคอนที่แบบว่าเราก็รอเต้นตั้งแต่ โชว์เลย
อืมแล้วพื้นที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้น ใช่ไหมอืม
แล้วจะเสิร์ฟกี่รอบดีคะที่ Impact Arena
เห็นบอกว่าจะเล่นหนึ่งเดือนเต็มเลยไม่หยุด
สามสิบรอบ
นะไหนมาล่า
เท่าไหร่นะ
เออ
แบ็คพิงเล่นสามเราเล่นสามสิบเลยเหรอ
สามสิบรอบ
โอ้โหเล่นทุกวันเลย
นี่ จอง Impact ยังไงนั้นน่ะ ไปเรื่อยแล้ว
ลิง
รอบละ
ลิงกลับมาก่อน
เออ
บอกแล้วนะคะว่าแย่ต้องหารร้อยนะคะข่าวสำนักไหน
โอ้
เออ
ต้องหารร้อยต้องหารให้ถูกสำนัก
เออ เออ
เอา
อืม เออเออเออหาได้
ออม
จริงๆแล้วเราวางไว้กี่วัน
หนึ่ง
อันนี้หนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวัน
หนึ่ง
หนึ่งวัน
ไม่
วันหนึ่งวันก็
หนึ่งหนึ่งวันหนึ่ง
แต่ไม่ได้วางว่าจะมีเพิ่มรอบหรืออะไร
ไม่
ถ้าบัตรโซเอาเร็ว
ฮัลโหลพี่ดิว
นี่ยกหูใส่ตรงเอ
เออเออดิ <laughs> อาจ
อ
ยังยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะมีนะ อ่าก็ต้องรอ
อาจจะเพิ่มเป็นรอบพิเศษในช่วงของตีห้าในส่วนของตีห้า
อ่า
อันนั้นเป็นในส่วนนั้นอาจจะ
ทำอะไร
เนาะ
เป็นไปต่อถ้าตี
เออ
เออเนาะ
ห้า ไปต่อ
ชวนแฟนๆหลับ
รันยาว
หัวเราะอย่างเดียว
จะได้เห็นโชว์แบบ fan meet ไหมคะ
หัวเราะอย่างเดียวแล้วกัน
โชว์แบบ แฟน
fan meet ที่แบบ
เอ
โอ้ยหนูว่ามีอยู่แล้วนะ
อ
มันมีมันมีฮือฮาอยู่อันนึงอะค่ะ
แบบโชว์
ที่อยู่ใช้หมวกแดงปิดบังใบหน้า
โอ้ย
เออ
เออ
เขาถามกันว่าคุณทำอะไรภายใต้หมวกแดงอันนั้น
ก็ใครๆที่เข้าโชว์ก็เห็น
ๆอืม
อ่า
เออฮอปทำไมฮะ
ฮอปฮอป
เหยื่อนทำไมคะน่ะ อ๊บ
เออ
เออ
มันยังไง
อาชี้แจงนิดหนึ่งค่ะชี้แจงสังคม
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
ชี้แจงสังคม
บริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย
เออ
เออ
อ่าหนึ่งปี
อ่ะล่าสุดเราถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
อืม
เฮ้ยเขาถามตอนไหนวะเนี่ย
แรง
แรงมากแรงมาก
แรงมาก
แล้วรับแรงมาก
คือฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้ตั้งใจอ่ะเห็นเห็นเห็น
เออเห็นเห็นใช่ไหม
เห็นใช่ไหม
เห็นแล้ว
ผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือเรามองว่า
อืม
มันก็มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ
อืม
แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมา
อืม
เนาะ
ยอมหน่อยไหม
แล้วแบบ
หน่อยไหมหน่อยไหม
ไม่หน่อย
นี่
กำหมัดไหม
เออ
พอพอเห็นแล้วกำหมัดเลยไหม
ไม่กำหมัดเลย ไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะ
อืม
ใช
ที่จริงคำถามแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วใช่ไหม
่ จริงปะเนี่ย แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านด้วย
ไม่
<laughs>
ยังไม่เห็นเลยยังไม่ค่อยเห็นแต่
อืม
อืม
ว่าคือเหมือนกับ เออก็ก็น่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาแหละที่เขาจะ
อืม
เออ
วิจารณ์ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงที่เราเห็นก็แสดงว่าเราเลื่อน feed ดู feedback อยู่ตลอดใช่ไหมออม
แอบเล่นไอจีอยู่ตลอดเวลา
เออแสดงว่าทุกอย่างที่แฟนๆส่งหาเราก็เห็นหมด
เออ
เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่ว่าถ้าอันไหนที่เราเห็นเราก็มักจะ เออก็ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นอะไรอย่าง
ไม่แต่แฟน
อืม
เงี้ย
คลับเราก็น่ารักเข้าไปปกป้องใช
ใช่
อืม่
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
อ่าฮะ
ก็จะตั้งใจทำงานค่ะ
เออสวยคนละแบบสวยคนละแบบ
แล้วแต่
อืม
ทุกคนทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองนะ
เออ
เออ
ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
ถ้าส่วนตัวว่าเหมาะสมไหมเหรอ
อ่ะเจ้าพี่หลิงตอบละ
เหมาะสมไหม อันนี้ต้องต้องให้คนอื่นตอบละ
เออพี่หลิงว่าไงอย่างนี้สวยไหมคะ
เออ
ที่จะเป็นนางเอกไหม
ใช
อ่า
่
เขาเป็นนางเอกค่ะ
เออ
เอ้ย
ก็เขาถูกตั้งคำถามไง
เขาสวยจริงๆหนูว่าจริงๆความสวยอะคือแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
ใช่อันนี้หนูเข้าใจค่ะแต่ว่าคือเขาทำงานเก่งจริงๆอันนี้เราว่าไม่ได้คือศักยภาพของเขา
อืม
อย่างในกระทู้นั้นตัวตัวหลิงเองก็โดนพ่วงไปด้วยเรื่องของความสามารถการแสดงบอกว่า
อืม
ยังไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าหน้าเขาเป๊ะอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
ก็จริงๆเหรียญก็คือเราทั้งคู่รับ
พลังบวก
น้อมรับทุก
อืม
คำติชม
ติชม
อืม
อยู่แล้วใช่ค่ะอะไรที่คอมเมนต์ที่แบบมีประโยชน์ต่อเราเราก็น้อมรับตลอดเลย
เออ
อืม
ใช่ก็ขอบคุณทุก ชื่นชมแล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ให้เราให้ให้กับเราได้เรียนรู้
เออ
แต่มันเป็นคำถามแบบพลังบวกเชิงลบนะที่แบบว่า
พลังบวกเชิงสังหาร
ใช่แบบขอโทษเราก่อนขอโทษเราก่อนแต่ตั้งคำถาม
สังหารเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรค่ะเพราะเราทั้งคู่ก็ตั้งใจทำงานกันสุดๆอยู่แล้ว
เออ
ไม่ว่าจะผลออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เสียใจเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำทุกโอกาสที่เราได้รับมาอย่าง
เออ
อืม
เต็มที่จริงๆนะ
อืม
อืม โอเค
พอมันเจอดราม่าบ่อยๆมันบั่นทอนไหมคะ
เจอบ่อยเหรอ ก็ไม่นะเราก็เราก็ take ในสิ่งที่มันจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอันไหนไม่จริงเราก็ปล่อยไปทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ได้
เออ
เออ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงไหมคะน้องออม
อะไรอ่ะ
แบบว่ายิ่งโด่งดังมันก็ยิ่งมีกระแส feedback ทั้งบวกทั้งลบอะไรเงี้ยเข้ามาเพราะตอนนี้พี่หลิงกำลังกังวลอยู่ยิ่งสูงยิ่งหนาวเพราะอะไร
<laughs> ต้องแปล
แอร์เย็นจริงๆก็
เออ
เออเปิดแอร์
จริงๆจริงๆมันก็แล้วแต่มุมมองว่าเราจะมองว่ามันแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยส่วนตัวถ้าเรามองข้ามอะไรไม่ดีไปได้เอาว่ามันก็ไม่ไม่ได้รู้สึก
อืม เออดิฉันข้ามค่ะเออโอเคขอบคุณค่
เลิศเลิศ
โอเคขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ติดแอร์อยู่อย่างนั้นอ่ะถ่ายรูปค่ะ
ะ